สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พาเข้าป่าแต่เดิกเลยได๋ มื้อนี้เนาะ เฮาสิพาเข้าป่าแต่เดิกๆ มื้อนี้ อ้อ พามาเก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกออก บานเจิกเผือกเลย หมู่บักใหญ่บ่พี่น้อง ออกเป็นจุ่มเนาะ โอ้ย สิได้หมู่ใหญ่บ่เด้เนาะมื้อนี้ เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ หอมหวนๆ อันนี้บ่ยากเลยเนาะ เฮาเก็บแบบบ่ต้องจิ้มเลย มื้อนี้โชคหมานแต่เช้าพี่น้อง ปวกก็กินเนาะ คือสิบานแต่มื้อวานเนาะพี่น้อง แต่เฮาบ่พบเนาะ หอมอีหลี ใส่แกงหน่อไม้เนาะ แมงอันนั้นจนมาลงเลยพี่น้อง แมงตัวมันจื่อเห็ดบานน่ะเนาะ ປົກກະຕິບ່ອນນີ້ມັນຊິອອກເຕັມຫົວໂພນເລີຍເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນຄືອອກແຄ່ສອງຈຸ້ມເອງເນາະ. ອອກສອງຈຸ້ມກໍຈົນເຕັມກະຕ່າໄປແລ້ວ. ມາທາງນີ້ເປັນດອກຈູມເນາະ. ເຮົາກໍຊິເອົາມີດປາດເອົາ. ຫອມ ຫອມ ຫອມຫວນໆ. ດອກຈູມກໍດອກບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ມັນຍັງເຊົ້າຢູ່ເນາະ ເລີຍໃສ່ແຟດ ຍັງບໍ່ທັນແຈ້ງປານໃດ. ຫາກະພົ້ນກໍມີເນາະ. ອອກແບບງາມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າອັນຈຸ້ມກັນເນາະ ເປັນໝູ່ເປັນໝູ່ເນາະ ແບບເປັນໂງ່ນເນາະ. ເຮົາເກັບແຄ່ສອງຈຸ້ມຈົນໄດ້ເຄິ່ງຕາເຮົາແລ້ວເນາະ.
ແມງອັນນັ້ນຈົນມາລົງເນາະ ແມງທີ່ເພິ່ນຈື່ເຫັດປວກ. ງາມຫຼາຍ ສອງຈຸ້ມໜຶ່ງເດີ້. ໃສ ຂ້າງນີ້ມີຈັກດອກ? ໄດ້ດອກດຽວຂ້າງນີ້. ມັນອັນນັ້ນ ປວກແຫນໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ປວກກິນໄປແລ້ວນະ. ຢູ່ນີ້ກະ ໝາກຫອຍກິນລະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງໂປ ເບິ່ງລູກ ເບິ່ງ. ຫົວຫຼຸດເລີຍ. ໝາກຫອຍ ໝາກຫອຍ. ໝາກຫອຍກິນເນາະ. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ມາພໍ້ດອກບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ເມື່ອວານນີ້ຄືຊິຈຸ່ມບັກໃຫຍ່ເລີຍເນາະ. ດອກບັກໃຫຍ່ເລີຍ. ວ້າຍ ຕົກໃຈເບິດ ຈັບແມງບົງກື. ຖິ້ມເຫັດເກືອບແຕກພີ່ນ້ອງ <laughs> ຖິ້ມເຫັດເກືອບແມ່ນແຕກເບິດ. ດອກການບັກໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ ເຮົາເລາະມາໄດ້ເຫັດລະໂງກເນາະ <coughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ເລີຍເຫັດປວກ ໝູ່ໃໝ່ເນາະ. ດຽວເຮົາເລາະໄປອີກເນາະ ໄປເລາະໄປເບິ່ງນຳກັນວ່າເຮົາຊິໄດ້ອີກບໍ່.
บ่เห็นวี่แววของเห็ดปวกเลยพี่น้อง สงสัยคือสิได้ต่าวคืนเมือแล้วเนาะ แต่เฮาก็ยังได้เห็ดละโงกพี่น้อง ยังได้เห็ดละโงกอยู่ ดอกบักงามเลยเนาะ ยังบ่เบิด ยังเห็นอีกอยู่ ข้างนี้ แมงบ้งกือกินแท้เนาะ โอ้โห ดิ้นไปดาวๆ อะ ไวว่า มาขึ้นข้างนี้เลย สองดอกแต่บ่สมบูรณ์เนาะ ถึกลุกลามจากแมงบ้งกือ แมงบ้งกือกินพี่น้องเอ้ย นี่เด้เห็ดเฮา เกือบเคิ่งตาละ ได้หลายแหละ บาดนี้ก็สิลบลาวต่าวคืนเมือแหละพี่น้อง บ่เห็นเห็ดปวกแล้วเนาะ เมือก่อนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เฮาสิขอจบลงก่อนเด้อ ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง